สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับช่อง Anyting I Do นะครับ พบกับรายการกรรีวิวนะครับ ผมไม่ทราบว่า อี พี เท่าไหร่แล้วนะครับ ไม่ได้ทำมาเดือนหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวปืน Dx Kamen Rider Zolda หรือว่า Mask Rider Zolda นะครับ จากเรื่อง Mask Rider Ryuki นะครับ อันนี้เป็นอาวุธประจำตัวของ Zolda เลยนะครับ Zolda ตัวเขียวๆครับผม มาดูด้านหน้ากันก่อนนะครับ อันนี้เป็นงาน Dx มือสองนะครับผม มีริ้วรอยตามกาลเวลานะครับ ปั๊มเมื่อปี สองพันสอง นะครับ นี่ก็ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผม ผ่านมาแล้วก็ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วนะครับ เก่ามากแล้วนะครับ เรื่องนี้ นี่ด้านใต้นะครับ ดูรอบๆกันก่อนนะครับ อันนี้เป็นสติกเกอร์นะครับ แววแววอยู่นะครับผม อันนี้มีตำหนินะครับ อันนี้นะครับ นี่ มันหักนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม อย่าซีเรียสนะครับสำหรับผม มาใส่ฐานกันก่อนนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมีไขควงนะครับ ฐานมันใส่ ตรงนี้นะครับ ถ้าจำไม่ผิด อ๋อ ตรงนี้นะครับ ขันน็อตออกก่อนนะครับผม นี่มาดูรางฐานก่อนนะครับ รางฐานนี้ไม่มีเกลือนะครับ ไม่มีสนิมนะครับ รางฐานยังสวยนะครับ ฐานที่เราใช้ก็เป็นฐานขนาดเล็กนะครับ เป็นฐานรีโมททีวีนะครับผม ไม่รู้เรียกว่ากี่ เอ แล้วนะครับ ฐานนี้ แล้วก็มาเริ่มใส่ฐานกันเลยนะครับ ปิดปิดสวิตช์ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราลองเทสกันก่อนครับ ไม่รู้ว่าฐานมันอ่อนหรือว่าเป็นยังไงครับ บางทีก็ต้องมาหมุนตรงนี้มั่งนะครับผม มาดูตอนเปิดเครื่องกันก่อนนะครับ มันจะเป็นเสียงเอฟเฟกต์ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาปิดฝากันก่อนนะครับ วันนี้ผมก็ไปเจอมาที่โกดังญี่ปุ่นปัตตานีนะครับ ได้มาในราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับ เมื่อกี้เราเปิดแล้วนะครับ นี่ก็เป็นเสียงเหมือนในหนังเลยนะครับ คล้ายๆนะครับ มีไฟด้านหน้าครับ เวลาเรายิงนะครับ อืม ประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้เวลาใส่การ์ดนะครับ ผมจะทำให้ดูว่าปลดล็อกยังไงนะครับ ช่องใส่การ์ดมันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับท่านผู้ชม ตรงนี้จะมีล็อกอยู่นะครับผม อันนี้ล็อกอยู่นะครับ นี่ดึงไม่ออกนะครับ วิธีการปลดล็อกนะครับ หมุนมาด้านด้านขวานะครับ หมุนเสร็จนะครับ แล้วก็ดึงด้านหลังนี้นะครับ นี่นะครับ ช่องใส่การ์ดก็จะออกมานะครับ ตัวนี้ไม่มีระบบอ่านการ์ดนะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่การ์ดของมันด้วยนะครับ เพราะว่าการ์ดริวคิผมไม่มีนะครับ อันนี้ก็เป็นการ์ดขบวนการ น่าจะคาเรนเจอร์นะครับผม เป็นหุ่นเซนไตนะครับ การ์ดนี้ก็ได้มาฟรีนะครับ เขาแถมมานะครับ จากโกดังนั่นแหละครับผม พอเราใส่การ์ดก็ไม่มีอะไรนะครับ ตอนนี้ถึงมีการ์ดริวคิก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่ามันไม่มีระบบอ่านการ์ดนะครับ พอใส่เสร็จแล้วก็ล็อกนะครับ แล้วเราก็ยิงนะครับ มันเสียงน่าจะมีเสียงเดียวนะครับ อ๋อมีเสียงเดียวนะครับผม นี่ผมผมชอบมากเลยครับตัวนี้ เวลามันเปิดการ์ดนะครับ เปิดช่องใส่การ์ดนี่ครับ ในหนังมันจะมีอะไรไฟโนเรนโตอะไรเนี่ยครับ อะไรโตโตนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับปืน Dx Zolda Dragvisor นะครับก่อนที่จะจบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ